สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่คนดู ผมแลกมา Wesley Sneijder นะผมยีดเฮียตัวตึงเลยนะครับผมตัวเนี้ย ใครไม่แลกนี่ถือว่าพลาดนะผม เออ ID นี้ผมแลกเป็นสไนเดอร์มานะผมอีก ID หลักผมแลกเป็นแบ็คขวาเนาะเบลติ วันนี้ผมก็เลยแบบจะมารีวิวสไนเดอร์นะผม
Okay.
เป็นกองกลางนะผม AMF นะคนดูเออ อันนี้เป็นอายุตอนอายุ 27 ปีนะผมสูง 170 นะคนดูเออไม่สูงนะคนดูแต่ว่ามีจุดเด่นนะคนดูเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอะไรเท้าขวานะ จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะผมคนดู เอาไปเล่นปีกซ้ายได้นะผม นี่ตา102นะผมแต่คนดูดูดิเฮีย ball control 97 dribbling 92 tight possession 101เฮียเล่นบอลด้วยความเร็วต่ำอ่ะ101อ่ะสุดปะคนดู
โอเค
ส่งสั้นส่งยาวนี่แบบโอ้โห สุดนะผม 96 กับ 90 นะผม เราดูลูกฟรีคิกนะผม 90 ลูกโค้ง 93ไอ้เหี้ย speed ต้น speed ปลายนี่ประมาณ 80 นะผม kicking power นี่ 95 แล้วดู นี่เตะแรงด้วยนะคนดู balance 92 93อ่ะเออ ไอ้เหี้ยนี่มันเมสซี่กองกลางนี่หว่าไอ้เหี้ยสุดเกิน stamina 80 นะผม แล้วก็สองเท้าเป็น very high นะผม สุดเกิน skill ภายในตัวก็double touch sole control long range curler knuckle shot weighted pass pinpoint crossing outside curler rabona แล้วก็ low pass นะผม แล้วก็กัปตันนะผม skill ที่ผมใส่ไปก็เป็น cut behind turn rising shot long range shooting chip shot แล้วก็ first time shot นะผม
Okay.
เยี่ยเป็น skill ยิงทั้งนั้นเลยนะคนดู แต่ว่าที่ผมตั้งใจจะใส่ไม่เป็น one touch pass นะผม แต่ว่าผมได้ skill พวกนี้มาก็เอ้ยดีแล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไร เออโอเคคนดูเราไปดูกันใน rank ดีกว่านะผม division นะผมว่าจะเป็นยังไงนะ
โอเค
โอเคครับคนดูเราก็มาเจอคู่ต่อสู้นะผมเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคู่แข่งผม เฮ้ยคนไทยปะเนี่ยเออน่าจะคนไทยปะมันมี คนไทยใส่ไปด้วย กดเลยแล้วกัน โอเคคนดูมาดูกันแล้วกันว่าสไนเดอร์ของผมจะเฉิดฉายปะ สำหรับสไนเดอร์อะ เฮ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยกดผิดคนดูผมกดจ่ายไปแล้วอะโอเคผมเคลียร์ได้อยู่ ไป ไม่วิ่งโอ้โมซาร่าโอ้โหจะล้ำเหรอ คนดู โค้ชอาจจะไม่ใช่สายดอกบอลนะผมไม่ค่อยชินว่ะ จ่ายบอลยาวไป เออสวยบอลยาวต่อนี่ไงเออมันต้องเล่นบอลยาวเว้ยดูสไนเดอร์โอ้ยิงโคตรเบาเลยคนดู แล้วกูจะม้วนทำไมกูไม่ซ้ำวะโอ้โหสไนเดอร์ยิงเบาโพด <laughs> โคตรเบาอ่ะคนดู นี่ไง ไม่เอ้ย จบสกอร์แค่ มันน้อยนะคนดูทำไงได้วะ จบสกอร์แค่78เองอะสไนเดอร์อะ ถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้มันยิงยากหน่อยอะไอ้เหี้ย Kicking Power ก็95นะไม่เบาจังวะ โคตรเบาอะ จริงนะคนดู ผมไม่ได้ว่านักเตะอะไรนะแต่แม่งเบาจริง ลาปินยายิงเลยแล้วกันจบละ1-0 โน จะปั้นสไนเดอร์ โอเคได้อยู่คนดู ไปโดดีล้ำหน้าปะเนี่ย ไม่ล้ำด้วยแต่ยิงไม่เข้า ยิงดิ โอ้โหเหี้ยไม่ต้องขอบโอ้โห เหี้ยผมคิดว่าล้ำหน้าคนดูเหี้ยผมเลยไม่ได้ยิงเสียดายว่ะ ไม่ล้ำเฉย เนี่ยผมสายลองบอลมันก็ประมาณนี้เนาะ แต่ผมไม่ค่อยถนัดไงผมไม่ได้เล่นนานนะ
โอเค
ปกติเล่นเด็กควิกเคาน์เตอร์อย่างเดียวนะ
Okay.
นี่ไง นี่สายลองบอลไง นี่ไง โอ้โหเหี้ย ลูกเล่นเยอะเกินมันจ่ายแบบนี้ โอ้โห เสียดายลูกแรกว่ะสไนเดอร์ยิงไม่เข้า มันยิงผมว่าผมก็ไม่ได้กดเบาขนาดนั้นยิงอย่างเบาอ่ะ จริง เจอเบียด โอ้ สวย สายบอลยาวไป ถึงด้วยคนดูดูดิสายบอลยาว สายบอลยาว สุดจัดอะ เรียบร้อยโอ้โหไม่เข้าไอ้เหี้ยยิงไม่เข้า โอ้โห หลุดเฉยวะบอลยาวเนี่ย สไตล์โค้ชสไตล์นี้ก็สุดเหมือนกันนะจริงอะ อาโนเปิดหน่อย โมเมดซาร่ามงออกไปเลย คือแบบมึงทำไปเพื่ออะไร เออกูอยากรู้ เหี้ย นี่ไง ทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรกูขอซัดหน่อยแล้วกัน สัตว์สไนเดอร์กูไปดิแม่กดท่าเลยแล้วกัน หมั่นไส้แม่งลีลาเกินดู เหี้ย เนี่ยกูดูด้วยดู replay ด้วยบอกแค่นั้นแหละ กูซัดเลย โป้งแบบเนี้ยเขาที่หน้าเออเหี้ยน้ำลายเต็มโทรศัพท์กูเลย <laughs> ไอ้สัส แล้วลีลาอีกแล้ว ลีลาอีกกูกด replay อีกนะเว้ย กดบุกซะด้วย กดบุกซะด้วยเหรอฮะ กดบุกซะด้วย กดบุกซะด้วย ไปดิ ไปดิ เออ ตัดเข้าในดิ ตัดเข้าในดิ แล้วยิงเลยดิ ไม่ได้ เคลียร์บอล สไนเดอร์ขออีกสักเม็ดได้บอขออีกสักเม็ด ขออีกสักเม็ดได้บอ อีกสักเม็ดได้บอ อ้าว สไนเดอร์อยู่ไหน ไม่ให้สไนเดอร์ดีกว่า วิ่งถอยหลังเฉยวะ โอ้
What?
ยกเฉย ไอ้เหี้ย จะยิงแม่งกลายเป็นยกเฉย รั่วเลยกู สไนเดอร์ สวยพลิกมา ปั่นดิ โอ้เข้าเลย โอ้ปั่นหลอกนี้ สุดจัดวะ โอ้ จบสกอร์ให้78นะคนดู เออ แต่แม่งจบสกอร์ได้นะจริงๆอะรู้สึกว่ามัน แม่นนะ แต่คือทำไม kicking มึงตั้ง 95ทำไมกูรู้สึกว่ามึงยิงเบาวะสไนเดอร์ สไนเดอร์ขอให้ทิกเลยได้ปะ โลภมากลาภหายอ่ะพอดีอ่ะ พอดีผมโลภมากลาภหายไง โอ้เหี้ย ไป ไม่ออกด้วยสวย ตัดมาเข้าใน โอ้ล้ำไม่หมดเวลา ว่าแล้วไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรคนดู สไนเดอร์น่าจะ MVP วะเนี่ย เออ MVP ไป สไนเดอร์ของเรา ตึงอยู่แล้วครับผม สไนเดอร์ดูหน่อยดิ
Nice.
7.5 ดาวแล้วผม โอเคครับผม โอเคดูเราก็จะไปสรุปสำหรับสไนเดอร์เลยแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเคครับผม ผมก็จะมาสรุปสำหรับสไนเดอร์ Wesley Sneijder นะผมนี่ ส่วนตัวนะคนดูสำหรับที่ผมแบบความรู้สึกผมเลยนะที่ผมเล่นนะ คือ การเลี้ยงบอลการอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันไม่มีที่ติคนดู คือเป็นเอาง่ายๆคือเป็นน้องๆเมสซี่อะแค่นั้นแหละ เออลูกปั่นโค้งลูกฟรีคิกอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียของสไนเดอร์ก็มีนะผมก็คือการจบสกอร์นะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูการจบสกอร์นะ เนี่ยผมจบสกอร์แค่ 78 นะผมค่อนข้างที่จะน้อยนะผม แล้วก็ เนี่ย ไอ้ kicking power อะในเนี้ยมันเยอะเว้ยคนดู 95 แต่ทำไมผมเล่นไปแล้วมันแบบ ผมรู้สึกว่ามันยิงไม่ค่อยแรงวะ นี่ผมก็ไม่รู้นะเว้ย แต่ว่าความรู้สึกผมนะเว้ย มันยิงไม่ค่อยแรงเลยเว้ย เออนะผม balance อะไรอย่างเงี้ยเออดีอยู่แล้วนะผมสองเท้าก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคนดูสำหรับสไนเดอร์นะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับสไนเดอร์นะผม โอเคครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าคนดูอยากให้ผมเล่นตัวอะไร หรือว่าอยากให้รีวิวตัวอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ